มา นี่ จัด โอ้ ท้ายระเบิดมาแล้วครับ ฟังเสียงก่อน แม่ เป็นไงบ้างฮะ ชัดเจนครับ นี่นะครับคือสไตล์27ฮะเขาบอกว่ามันตามตรีนครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมครับเข้าสู่ช่องKANNIKA TRUCKS บายทินเข้าบัณฑิตแม่บรรยากาศแบบนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะหลายคนครับสอบถามมาว่า รถใหญ่ของวิเชียรพืชผลหายไปไหน นี่ครับท่านผู้ชมรวมทีมกันแล้วครับ คอมโบเซตครับวันนี้ทีมใหญ่ทีมเล็กนะครับ รวมตัวกัน เดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมนะครับมารับชมทีละ step คันนี้เดิมทีเป็น 320 D2 ครับแปลงโฉมมาทำสีมาใหม่ติดสติกเกอร์ใหม่ครับเป็น 320 GX นี่รุ่นใหม่มาครับเสียกลางฮะ บริหารในทีมชุด 6 ล้อนะครับท่านผู้ชม จัดใหม่ ยิบเลย โดมิเนเตอร์ครับ 210อ่ะ นี่คือหน้าดินครับหลายคนต้องการฮะ มีเศษฟางสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ พี่เนฮะ เนวิน เมื่อก่อนเขาก็เป็นเนเงินครับ <laughs> ตอนนี้กลับมาเป็นเนวินเหมือนเดิม โอ้ ยังรอเลยครับ งบในการแปลงโฉมครั้งนี้นะครับอยู่ที่ 20,000 กว่าบาทครับเคาะหัวหน่อยหนึ่งครับแล้วก็ เก็บสีเก็บรายละเอียดนะฮะ ส่วนความแกร่งนั้นก็ยังแกร่งอยู่เหมือนเดิมครับ ถ้า 320 GX จริงๆจะเป็น 4 สูบนะครับแต่ว่าคันนี้แปลงโฉมมา เครื่องยนต์ยังเป็นเครื่องยนต์เดิมอยู่ฮะ 6 สูบ ไป โอ้ ใส่แบบนี้ครับหน้าดิน แหม ล้นๆแบบนี้นะครับ5 บุ้งกี6 บุ้งกี เอาไปขายกัน อ่ะเดี๋ยวหยอดให้หน่อยนึง โอ้ ในคอนเซปต์กระบะใหญ่ใส่หลายขายถูกนะครับ น้องๆ10 ล้อเลย แม่ นานๆทีฮะเจอกัน นี่แหละครับขวัญใจฮะ ต้องบอกว่าเราเกิดมาจากวิเชียรนะครับ วิเชียรพืชผลครับ หลายคนสอบถามมาว่าหายไปไหนในทีมรถใหญ่นะครับ ถ้าไม่มีวิเชียรพืชผลในวันนั้นนะครับก็คงไม่เกิด ในช่องของทินทบัณฑิต KANNIKA TRUCKS ในวันนี้ แม่ คันแก่งคันแรงครับท่านผู้ชม ยังแรงอยู่ โอ้ ขุดสระครับท่านผู้ชม แม่เอาลึกได้แค่ไหนเจ้าของที่บอกว่าจัดไปเลย น้ำออกครับ อ่ะ มีคันที่มาเสริมทัพนะครับ หลายคันอยู่พอสมควร นี่ เดี๋ยวดูเขาปีนบ่อฮะ24นะครับ มี320มี27เติมกันมานะครับ ใส่เยอะครับ นี่คือสไตล์ของเขาแล้วฮะ ต้องแบกนะครับ มันจะเป็นงานเที่ยวงานเหมา จัดกันมาแบบนี้ตลอดฮะในคอนเซปต์ สายแบกอยู่แล้วฮะ มา นี่ สุดจัด โอ้ ท้ายระเบิดไปแล้วครับ ฟังเสียงก่อน แม่ เป็นไงบ้างฮะ ชัดเจนครับ อ่ะ นู่นเลยครับ27เข้ามาประจำการใหม่ รถเล็กรถใหญ่ฮะไล่กันละ โอ้ นี่แหละครับคือสไตล์24มา ถึงน้องใหม่ฮะ27เพิ่งเข้ามาประจำการนะครับ โอ้โห ใช้ได้ครับ กระบะ3มิตร1 2 3 4 5 5ไม้ คันนี้กระบะกึ่งๆแล้วครับ นี่แหละครับคือสไตล์27ฮะเขาบอกว่ามันตามตรีนครับท่านผู้ชม อ่ะ24ตอนนี้นะครับฟูโซ่กลับมาทำ โฉมนี้อีกครั้งนะฮะ ภายใต้รหัส FN 2527ครับ270แรงม้า หน้าตาใกล้เคียงกัน แตกต่างกันที่ไฟหน้าครับผู้ชม ไฟใหญ่ครับถูกยกขึ้น มาไว้บนหัวเก๋งนะฮะ เดิมทีนั้นอยู่ที่กันชนครับ เรียบร้อยนะครับในคลิปนี้ลาท่านผู้ชมท่านเลยครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย ผมละทายจากของมาเลยนะ